สวัสดีค่ะ SP Family พรพร คลิปนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวที่จังหวัดเชียงราย เก็บภาพโดย Safety Ekk แล้วก็ลูกชายค่ะ นี่คือบริเวณหน้าร้านนะคะ อยู่ติดถนนเส้นที่จะเดินทางไปดอยหลวง เนี่ยค่ะ ร้านก็จะอยู่ใกล้ๆกับถนนแบบนี้เลยค่ะ ที่จอดรถสะดวกมาก จากการเดินทางไปทำงาน ช่วงเที่ยงก็มีการแวะพัก ทานก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ เลยเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ขอบคุณภาพแล้วก็คลิปวิดีโอจาก Safety Ekk แล้วก็ลูกชายค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศในร้าน ก็จะมีต้นไม้ ไม้ประดับสวยงามค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ถนนเส้นที่จะไปดอยหลวง มีร้านกาแฟในร้านก๋วยเตี๋ยว ก็จะชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวและกาแฟ นี่ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือมาในชามแบบเรืออย่างนี้เลยค่ะ เป็นชามตาไก่สวยงามค่ะ อันนี้ของ Safety Ekk เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำ ก๋วยเตี๋ยวเรือแบบน้ำตกค่ะ ก็จะมีผัก ผักนี้สามารถบริการตัวเองเลือกหยิบได้ตามชอบเลยค่ะ ส่วนอีกชามเป็นของลูกชายก็จะเป็นแบบแห้ง ก็มาในชามแบบเรือเหมือนกันค่ะ มีน้ำซุปมาให้ด้วยนะ น้ำซุปก็จะมีหัวไชเท้านะคะก็ประมาณนี้ค่ะ จบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ